สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่องก้อนคำพารวย channel มาตามติดลาวพัฒนากันต่อพี่น้อง ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด กับอาจารย์เหม่ง เก้าแปด บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปด เจ็ดห้าเก้าแปดหก ชุดวิน จับคู่ก็จะได้ เก้าเจ็ดเก้าแปด เจ็ดห้าเจ็ดหก กัน กันเก้าหกเก้าห้า สามตัว ห้าเก้า เจ็ด สามเก้าเจ็ด ห้าเก้าแปด ห้าเก้าแปด กัน บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปด ชุดวินก็เจ็ดห้าเก้าแปดหก จับคู่ก็จะได้เก้าเจ็ดเก้าแปดเจ็ดห้า เจ็ดหก กัน เก้าหกเก้าห้าพี่น้อง สามตัวก็จะมีห้าเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ด ห้าเก้าแปดสี่ตัวก็จะมีเจ็ดห้าเก้าเจ็ด เจ็ดสามเก้าเจ็ดนะ เด่นเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด เจ็ดห้าเก้าเจ็ด สำหรับลาวพัฒนาอาจารย์เหม่ง จันทร์ที่สิบมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปด ชุดวินก็เจ็ดห้าเก้าแปดหก จับคู่ก็ได้เก้าเจ็ด เก้าแปดเจ็ดห้าเจ็ดหกกันเก้าหกเก้าห้า สามตัวก็จะมีห้าเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ด ห้าเก้าแปด สี่ตัวก็จะมีเจ็ดห้าเก้าเจ็ดเจ็ดสามเก้าเจ็ดพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็ไปแค่นี้แหละพี่น้องให้พี่น้องเฮงๆปังๆสุขผู้สุขคนโชคดีสวัสดีครับผม